ครม.ได้เห็นชอบยกระดับ เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ เร่งขับเคลื่อน Net Zero สองพันห้าสิบ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของไทยเตรียมนำเสนอต่อที่ประชุม คอป สามสิบ ที่บราซิล ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนดฉบับที่สองหรือว่า เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ ของประเทศไทยซึ่งเป็นกรอบเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระยะ สิบ ปีข้างหน้าก็คือพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เพื่อยืนยันความมุ่งมั่นต่อประชาคมโลกในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามความตกลงปารีสที่กำหนดทิศทางการดำเนินงานด้านการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศมุ่งสู่เศรษฐกิจและสังคมคาร์บอนต่ำ โดยนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยืนยันจุดยืนของประเทศไทยในการร่วมแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศร่วมกับนานาประเทศซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเร่งเป้าหมาย Net Zero ให้เร็วขึ้น สิบห้า ปีโดยกำหนดเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เหลือไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าหรือคิดเป็นการลดลงร้อยละ สี่สิบเจ็ด จากระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปีคศสองพันสิบเก้า รวมถึงได้จัดทำแผนการลงทุนเพื่อดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศ สองแสนสามหมื่น ล้านบาทในการสนับสนุนไทยลดก๊าซเรือนกระจก สามสิบสองจุดแปด ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าทั้งนี้กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมได้จัดส่ง เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ ต่อ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและจะนำเสนอต่อที่ประชุมขอบ สามสิบ ณ เมืองเบเลงสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลเพื่อประกาศความมุ่งมั่นของไทยในเวทีโลกอย่างเป็นทางการ